ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ diy by ครูชาติ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอจะทราบหรือเปล่าครับว่าดอกนี้คือดอกอะไรครับ เดี๋ยวเฉลยเลยนะครับ สำหรับดอกนี้คือ ดอกคัตเตอร์ครับ เป็นดอกคัตเตอร์สีขาว ก็ แปลงที่ผมปลูกก็ ตอนนี้ก็ได้ หมดดอกไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายช่วงที่มีดอกนะครับ แต่ จะมาทำการปลูกใหม่โดยการเลือกต้นพันธุ์นะครับ ที่ผมขุดมา ขุดมา ต้นมันก็จะประมาณนี้ครับ เอาไว้ทำต้นพันธุ์ อันที่ล้างไว้ก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ขยายพันธุ์ นำไปลงแปลง กันนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็มาทำการปลูกดอกคัตเตอร์นะครับ วิธีการปลูกก็เราจะทำแปลงไว้ก่อนครับ แปลงนี้จะกว้างประมาณ เมตรหนึ่งครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้วิธีในการดำเอาเลยครับ มาเริ่มเลยครับ สำหรับ การปลูกก็มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ความกว้างประมาณ ยี่สิบเซนแล้วแต่เราเลยครับ ก็จะประมาณนี้ ฝนตกให้ครับ ก็เลยดำง่ายเอา ครับสำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงคัตเตอร์ขาวครับ ลงได้ สองอาทิตย์ครับ ประมาณสองอาทิตย์กว่า สองสามอาทิตย์ สามอาทิตย์ครับ ก็ทำรุ่นไปแล้ว รอบหนึ่ง สังเกตได้ว่ามันติดแล้วครับ ครับ ทำรุ่นไปแล้ว เอาหญ้านั่นเองครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ครับ สวัสดีครับ